เรียบร้อยแล้วเด้อจ้ากับข้าวเรียบร้อยมามามากินมาเนี่ย ยากแต่น้ำปากน้ำทองนี่แหละเฮ็ดอยู่ว่าเศร้าว่าสั่น
ปลาน้องควรเอามาจากชัยภูมิเรียบร้อยแล้วหนึ่งปลาส้ม คุณแม่น้อง ตำบักหุ่งติ
โอ้ยบ่พลาด <laughs> จ้าบ่ให้พลาดจ้า
เห็นแต่ฟ้าหุ่งก็รวยก็รวยอยู่เอา โอ้ยฮ้อนๆจังซี่เนาะ บ่บอกสูตรดอกบักหุ่งไปไผตำก็แซ่บเนาะคุณแม่เนาะ
จังซี่ละ
สุดยอดเลยบ่
มันจังสวงวะสวงวะ
เอามาจัดมาจัดมา ยังขาดอีกหนึ่งอย่างนะคุณแม่เด้อ มีอีกหนึ่งอย่างคุณแม่กำลังหนึ่งอยู่ครับผมอ่ะเปิดเบิ่งดูคุณแม่ ว้าได้ที่แล้วล่ะหนึ่งเครื่องมือละเว้ย
เออ
เอา
<laughs>
จัดไป
ไปจัดเข้ามื้อนี้
สีสันจะกิน ไป จัดมาเลยคุณแม่
หิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มากินข้าวกันเด้อ
แม่มื้อนี้อาหารเกิดหลายอย่างเลยมื้อนี้
เกิดตลอดละเกิดทุกมื้อ
เกิดตลอดล่ะเกิดอยากกินจ้ะ <laughs> โอ้ยเฮ็ดเวียกมื้อๆก็ให้ได้กินแหน่เถอะ
มื้อนี้มีต้ม หน้ากากหมู สุกตำ อันนี้ปลาส้มน้องเซรี่ครับ
หนึ่งปลาส้มจ้ะ
สมควร
ปลาส้มยายนุ่งมักหนึ่งเอา มันจะได้กินผักพร้อมนะ
เอา
แล้วก็มันแซ่บพร้อมมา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  ยายนุ่งขอซิมมันก่อนเด้อ
เบิ่งเนาะ
มันคือหอมห่วยๆแต่
เบิ่ง หอมปลาส้มนี่แหละ
จุดจัดฟาดบึ้มเลยติ
แซ่บดี ผักเขาก็มีหลายอย่างเนี่ยมีแต่หมกแตงนึงเนี่ยเขาเอามานี่เอาบ่กินดิบเอามาหนึ่งเอา ส่วนดิบก็มี
นี่แหละรางวัลเวลาทำงาน เลิกจากงานก็ได้กินแซ่บๆ <laughs> แนวมัก
แต่ว่าปลาส้มเนี่ยเขา ปกติมันจะต้องมีแก้วมาบ่เอาบักหุ่งแทนตำบักหุ่งแทน
ผู้เฒ่ามักตำบักหุ่งก็เห็นแต่ยายนงกันห้อยนี่แหละ
กินได้ทุกมื้อ
<laughs> กินได้ทุกมื้อบ่เบื่อ
อันนี้บักหุ่งเฮิมเนี่ย บักหุ่งเฮิม
หนึ่งบ่หุ่งเฮิมใส่หนึ่งปลาบ่มาผ่า
หวานครับ บักหุ่งแบบ มันทันได้สุกคัก ที่กินสุกก็ ยังแข็งๆอยู่เพราะว่ามันเอามาดึงไปเนี่ยโอ้ยหวาน
หน้ากากหมู
พอดีจัง แซ่บ แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็ยุ่งยากแต่เรื่องแนวกิน
<laughs>
บ่มีหยังดอกคนเราเนี่ย
อยู่ร้านก็ยุ่งยาก ยุ่งยากเมนูหาให้ ลูกค้า แต่ก็ผ่านไปมื้อๆ อืม อ๋อ คุยตำบักหุ่ง อืม
เฮ็ดกินนี่บ่ได้เฮ็ดกินว่าสิกินเบิดกินหยังไงครับเฮ็ดกินบ่ว่ายากอยู่ที่ตั้งแต่อยาก มีวัตถุดิบต่างๆก็มาเฮ็ดอยู่ให้กินเนาะ บางคนอาจสิบอกว่า
รุ่นเฮานี่มันมีรอบดึก
บางคนอาจสิบอกว่าโอ้
<laughs>
อาหารจั่งซี้ก็เอามา เฮ็ดให้เบิ่งเนาะ บ่เดะ มันอยู่ที่วิธีการคิดวิธีการเฮ็ด
พาเฮ็ดกิน
กิน อืม อืม มันยังน้อยอยู่เนาะ ขายหยังเนาะ
ขายบักพร้าว <laughs> รถขายบักพร้าว <laughs> อืม
อืม
<laughs>
นี่งานยามมื้อแลง
โอ้ยทำมาหากินยากเด้พ่อเศรษฐกิจบ่ดี
อืม
บางที่รถขายจังซี่ก็สามกะพุ่นเด้
ตะกี้
แซ่บเลย
ตะกี้มีรอบเดียว
อืม
อยู่ในหมู่บ้านที่น้อยอยู่ ยังมีฮอดสาม เช้าสาย บ่ายเย็น
<laughs> โอ้ เข้ากันคักมื้อนี้อาหาร นึ่งปลานึ่งส้มปลาก็แซ่บแซ่บ
อันเมื่อกินดิบก็มาสุกหนึ่งครับผม หนึ่ง บางคนก็จะก็ล้างน้ำก่อนก็ได้คันบ่มักเค็ม
หนึ่งบักฮอมงาม หวานเลยดิ
อาหารที่ก็ได้เหมาะกับ คน ทำเดี๋ยวก็นายฮ้อยก็ได้นุ่งล่ะ
<laughs> มักหนึ่งผักเด้อ
ผัก แต่บอกทานโทษเด้อ อันนี้กินได้ทุกอย่างเด้
<laughs> ตำบักหุ่งแซ่บอ่ะ
หัวหมูหน้ากากหมูเขาซื้อมาแต่ตอนเช้าๆ มันนึ่งไว้ นึ่งใช้เวลาโดนไฟร้อนนึ่งไปเรื่อย แล้วมันนึ่งอยู่บ้านอีกเทื่อนึง พอดีเลย
นึ่งให้มันฮ้อน
ซื้อบ้างนี่หน้ากากนึงก็บ่แพง มันดีกว่าเราไปซื้อเป็นถุง ซื้อเป็นถุงนี่ ถุงนึงก็50 60 บาท อันนี้ เราซื้อมาดีๆกินทั้งหูทั้ง พวกจมูกมันพร้อม ได้กินทุกส่วน
เห็นน้องครอบครัวใหญ่มีลูกมีหลานน้อย แต่ว่าก็กินบ่พร้อมกันนะ ไผอยากก็กิน
เด็กน้อยทุกมื้อนี่บ่คือสมัยรุ่นเฮาดอก ห่วงแต่โซเชียล
นี่น้องหาไป
อาหารบ่ถูกปากก็บ่กินเด้อ เด็กน้อยทุกมื้อ เด็กน้อยทุกมื้อนี่กินข้าวบ่เป็นคาบเป็นเทื่อ คือรุ่นเฮา รุ่นเฮาเนี่ย พ่อแม่พากินก็ต้องได้กิน มื้อนี้โอ้ย ของบ่ถูกปาก มันไปหากินของมันต่างหาก บอกได้ไงเลี้ยงด้วยเงินทุกมื้อนะ
อืม
แต่ทำไมตะกี้เขาเอิ้นว่าเลี้ยงด้วยความเอื้ออาทร พ่อแม่กินหยังลูกก็ต้องกินตาม ลูกกินหยังพ่อแม่ก็ได้กินนำ
โอ้บ่มี สุดยอดเลย ตำบักหุ่ง กับ
มันกรอบ
หน้ากากหมูเข้ากันดีนะพ่อเนาะ
หน้ากากหมูเราก็ นึ่งก็บ่ได้ใส่หยังหลายครับผมใส่แต่เกลือธรรมดา
มักเกลือผงนัวแล้วก็แล้ว <laughs>
ไอ้สีสันเนี่ยมันเกิดขึ้นของมันเองเนาะเพราะมันโดนความร้อน
อืม
อยากกินไปแล้วก็เฮ็ดกินครับผม อยากอยู่ไปได้ก็เฮ็ดไป บ่ได้เดือดร้อนสังคม บ่ได้เดือดร้อนไผ กินเท่าที่มี สำคัญคือ กินตอนหิว อย่ากินตอนอยาก กินตอนอยากบ่มีมื้อสิ้นสุด สิอยากไปเรื่อยๆ
ยายน้องว่า คันอยากหยังมันกินแซ่บเด้
มันอยู่
เพราะว่ามันเฮ็ดตามอยาก <laughs>
มันอยากแต่
แม่น
มันบ่มีที่สิ้นสุดไง
เบิ่งยายน้องเป็นหลักนี่แหละ เบิ่งเจ้าของเป็นหลัก คันว่าอยากหยังยายน้องเอามาเฮ็ดกินโอ้แซ่บคัก <laughs>
คือว่า หิว หิวคือหิวหิวแล้วเราเอามาให้กินอย่างเดียวเราจบเลยนะ เป็นอย่าง เด็กมาเจ้าก็จังอยากมาม่า เห็นเขาโฆษณานั่นก็อยากอันนั้นอยากอันนี้มันบ่จบ
ไปได้พอ
เจอกันไหม หากัน
บ่
นั่งเบิ่งว่า
มื้อนี้ยายน้องเร่งปานว่าอั่น ใส่เกียร์หนึ่งตลอดเลย มันแซ่บหลาย บวกกับความหิวนำ <laughs> จะกินเป็นหมู่ <coughs> นึ่งปลาก็แซ่บนึ่งปลาส้มไหมเออแซ่บดีเนาะ พอดีแหละอาหารทอดกับยายน้องก็บ่มักปานใดดอก นึ่งแล้วถูกต้องแล้วแซ่บหลาย
เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับกินง่ายๆกิน แบบบ้านๆเฮา คอยมีอยู่มีกินเนาะ ความสุขของการกินก็คือ ได้กินที่สิ่งในสิ่งที่เจ้าของมักได้กินในสิ่งที่ เคยกิน ดังนั้นก็คือว่าบ่หรูหราแต่อิ่มแน่นอน
จ้าฮักสองตายายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะเด
ครับผม้
อ สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวก่อนนะจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า